รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
เฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง
กาแฟทรูสเลน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ 9 มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกับปุ๋ยและพี่กิฟต์เช่นเคยนะคะ กับรายการ
ค่ะ
9 มิลลิเมตรค่ะ ตอนนี้นะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ก็มีการแจ้งเตือนนะคะ
ค่ะ
พื้นที่บริเวณภาคกลางตอนล่างไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสมุทรสาคร
อืม
จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ค่ะ
นครปฐม ราชบุรีรวมถึงเพชรบุรีด้วยนะคะ ก็ให้ระมัดระวังค่ะในเรื่องของน้ำท่วม
ค่ะ
รวมถึงน้ำป่าไหลหลากนะคะ ที่จะมีภายใน 2-3 วันนี้ด้วยค่ะ
เราเองนะคะต้องคอยติดตามข่าวสารทุกๆชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
เพราะได้เตรียมตัวรับสถานการณ์ได้อย่างท่วงทีค่ะน้องปุ๋ย
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ พักสมองกันนิดนึงค่ะ ปุ๋ยจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
รวมถึงพี่กิฟต์ด้วย
อ่าฮะ
ไปหาอะไรนะคะ รองท้องลองลิ้มชิมรสกันหน่อย
โอ้โห
ตกสะเก็ดเรื่องนี้พี่โบกี้ไปเองเลยนะคะ
จริงเหรอคะน้องปุ๋ย
เป็นซาลาเปาแฟนซีค่ะ ที่อยู่แถวพระราม2นะคะ บางขุนเทียนนี่เอง
อุ้ยหน้าตานะคะจะน่ากินแค่ไหนน้องปุ๋ยเอาเป็นว่าเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมตกสะเก็ดวันนี้นะอยู่กับโบกี้นั่นเองนะครับมาอยู่กันที่แถวแถวพระราม2กันเองนะวันนี้โบกี้พาคุณผู้ชมมาทานซาลาเปาแฟนซีจะมีหน้าตาแปลกๆแบบไหนไปเลย
โอ้ยการพูดการจาของหนุ่มโบกี้ทำอีฉันหิวไปด้วยเลยอ่ะซาลาเปาของเรานะคะก็มีหน้าเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าคิตตี้โดเรมอนอุลตร้าแมนหน้าแฟนซีต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สรุปง่ายๆน่ารักอ่ะ
อะไรจะพัดจะผูถึงมาทำเป็นซาลาเปาแฟนซีทั้งๆที่มันเป็นซาลาเปาธรรมดา
ซาลาเปาธรรมดามันมีเยอะแล้วอะค่ะ ความต้องการของตลาดของเด็กๆด้วยค่ะ ก็ทำตามหนังสือการ์ตูนของลูกอะค่ะ ไส้เราก็มีหลายไส้อะค่ะ ไส้ที่แปลกๆก็อย่างเช่นไส้กะเพราไส้ไก่ ไส้น้ำพริกอ่องที่ขายอยู่ประจำก็คือไส้หมูสับหมูแดงครีม ถั่วดำ
สวยดีแปลกค่ะ เลิศค่ะ
แหมไอเดียดีจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นไงล่ะขายดิบขายดี แถมยังอร่อยน่ารับประทานเองด้วย ดูโบกี้สิทานซะอ้วนเชีย
จึงบอกเพื่อน
อาชีพดีๆนะคะ ที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำค่ะ กับซาลาเปาแฟนซีทำง่ายไอเดียก็เลิศนะคะ
ค่ะ
หลังน้ำลดแล้วค่ะ ใครที่ว่างงานนะคะ จะนำไอเดียนี้ไปใช้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ
ใช่ค่ะ เห็นด้วยมากๆเลย แต่ว่าถ้าแม่ค้านะคะกล่องราคาจะสูงปีนนะคะ แล้วไม่มีคนซื้อเนี่ยจะหาว่าปุ๋ยไม่เตือนไม่ได้นะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะน้องฝอย
ค่ะ ส่วนตกสะเก็ดช็อตต่อไปค่ะปุ๋ยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูลีลาการควงขวดของหนุ่มตี หนุ่มตีคนนี้นะคะไม่ธรรมดาเลยค่ะ เขาเป็นแชมป์ดีกรีนะคะ แข่งขันบาร์เทนเดอร์ด้วยพี่กิฟต์
โอ้โห
แต่ลีลาของหนุ่มคนนี้เนี่ยจะเร้าใจขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มีแม่มั่วเก่งจริงฉันเนี่ยอ่ะไปดูหนุ่มคนนี้กันดีกว่าค่ะเพราะเขาเพิ่งคว้าแชมป์บาร์เทนเดอร์แชมเปี้ยนชิพ 2011 มา แถมยังพ่วงตำแหน่งอันดับ 3 จาก International Food Fair Bartender 2011 มาด้วยลีลาจะเผ็ดร้อนขนาดไหนชมเอาเองเลย
อยู่ใกล้กับน้องอายุ 18และที่สำคัญคือครั้งแรกที่เราได้นี่ได้มาได้อย่างไรบ้างคะ
ก็ความขยันซ้อมก็มีแบบคนสอนด้วยครับ ตามรุ่นพี่ลองเรียนลองมาทำลองมาซ้อมโยน
เมื่อกี้ได้ดูน้องใช่ไหม
ได้ดูครับ
น้องโดเป็นไงคะความสามารถ
เก่งเก่งครับ
ลีลาเล้าใจโดนใจจริงเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะฝีไม้ลายมือเนี่ยสุดยอดสุดยอด แถมยังชงออกมาได้อร่อยอร่อย ยังไงก็อย่าลืมเอารางวัลกลับมาฝากคนไทยอีกนะคะ
จึงบอกเพื่อน
โอ้โหลีลาคล่องแคล่วพริ้วไหวได้ใจพี่ไปเลยค่ะน้องขาถ้าใครนะคะคิดว่าตัวเองเนี่ยฝีมือไม่แพ้กัน ก็อย่าเก็บไว้ค่ะ เอามาโชว์ได้ในรายการเรานะคะ
ใช่เลยค่ะ ส่วนตกสะเก็ดส่งท้ายในวันนี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
ค่ะ
ปุ๋ยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูพิธีลงนะหน้าทองจันทร์มหาเสน่ห์นะคะ ที่จัดขึ้นที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนี่เองค่ะ
เป็นที่เลื่องลือนะคะ เรื่องเสริมเมตตาเสริมบารมีค่ะน้องปุ๋ย ซึ่งว่ากันว่านะคะ จะมีคนเดินทางมาเข้าพิธีวันละ 300ถึง400 คนเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจะศักดิ์สิทธิ์อลังการแค่ไหนเอาเป็นว่าไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลูกกบนะคะ แล้ววันนี้ลูกกบนะคะ ก็จะมาทำตกสะเก็ดค่ะ ที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมคะว่าวัดแห่งนี้นี่มีเรื่องราวแปลกๆแหมขอบอกเลยนะว่าแปลกแน่นอนเลยสำหรับพิธี การลงน้ำหน้าทองจันทร์มหาเสน่ห์นั่นเองนะคะ ที่เขาบอกว่าเรื่องลือมากๆเลยว่าสามารถที่จะเสริมเมตตาเสริมบารมีดูจากจำนวนคนได้เลยค่ะ ลูกกบไม่ได้โมนะคะ นี่เลยค่ะด้านซ้ายก่อนค่ะเป็นไงล่ะคะ โอ้แล้วด้านนี้คนก็เยอะมากเลยนะคะ ซึ่งก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ย คนเดินทางมาลงน้ำหน้าทองนะคะ ถึง300 ถึง 400 คนกันเลยเดียว แสดงว่าเขามีของนะคะ จะมีอะไรงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ว่าแล้วทำไมลูกกบเนี่ยถึงมีแต่คนรักคนหลงที่แท้ก็ไปทำพิธีจันทร์มหาเสน่ห์มานี่เอง หรือที่คนเรียกติดปากว่าพิธีลงหน้าหน้าท้องค่ะโดยหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยก็จะว่าคาทงคาถานะคะ แล้วก็ติดทองที่หน้าผาก ฝ่ามือให้ ระหว่างนั้นผู้ประกอบพิธีก็ขอพรกันได้เลยค่ะ
สิ่งที่การลงหน้าทองของที่วัดไผ่ล้อมเนี่ยสอนให้ญาติโยมเนี่ยตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน ไม่ใช่อยู่ๆมาหาอาตมา เดี๋ยวเจิมไปก็ได้ดีมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราไม่เกิดแรงศรัทธาแล้วก็แรงอธิษฐาน
แต่การลงหน้าหน้าทองเนี่ยเชื่อกันว่ามันจะเกิดความมีเสน่ห์ในตัวเอง มีพลังในตัวเอง
จึงบอกเพื่อน
ว้าวน้องปุ๋ยค่ะ ถ้าพี่กิฟมีโอกาสนะคะ ต้องหาเวลาว่างค่ะ ไปเข้าพิธีดูบ้างนะคะ เพื่อจะเสริมเมตตามหาเสน่ห์ให้เพิ่มขึ้นยิ่งขึ้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้พักความสนุกก่อนนะคะ ส่วนช่วงหน้าในช่วงของเด็ดเรื่องดังค่ะ เรายังมีประเด็นร้อนๆรอคุณผู้ชมอยู่ แต่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรนั้นก็อดใจรอสักครู่เดียวค่ะ